ละบาเอียงขวาเอียงซ้าย ตัวเป็นทาสเจ้านายผู้หันหน้า หาคน สวง ละเห็นแค่ได้แซ่ตัว มาบังคับลูกน้อง ให้เห็นพ้องยองผู้ดี และจ่าประสิทธิ์ผู้นี้ บ่เป็นทาสพวกคนเลวแล้วก็ให้มันตกเหวพวกหมู่เลวโกงกิน บาน จ่าประสิทธิ์มีความผิดเพราะทำความดีคนอัปรีมันเกรงทิ่มแทงหัวใจ นักการเมืองมันจูงจมูกหรือไงพวกผู้ใหญ่ จึงได้ไร้คุณธรรม ตำรวจชั่วนั้นได้เก่าหน้ามากมี ตำรวจดี วันนี้ต้องมารับกรรมพวกผู้ใหญ่ลืมหน้าที่ที่พึงกระทำถูกครอบงำอยากเป็นใหญ่ไม่อายฟ้า ดิน มันลืมสิ้นกฎหมายนาทีมันลืมสิ้นกฎหมายนาทีสีกะกีดังพลอยเปื้อเปื่อนกินข้าวอายบ่เจ้าอายบ่ขอถามประเพณีดีงามหมู่เฮาขาวกี่สีกากีที่เป็นของชาวบ้านอยู่ที่ถูกเขาพลานจนชาวบ้านเขาว่าทำตัวเป็นขี้ข้าคนชั่วบ่อายเจ้าเอ๋ยเจ้านายลงลายแค่เพียงหยุดสัก ลดตัวไปกราบตักนักการเมืองไม่เอื่อมรา โอแค่เมื่อวานมันยังเป็นคนธรรมดา พอเลือกมันเข้ามาเป็นสสก็เป็นนายเราจ่าประสิทธิ์ ไม่คิดเข้าข้างคนชั่วไม่ได้ร้องเมาวัวคิดชั่วผูกเรื่องเลยเขา จึงโดนสั่งย้ายสังเวยการเมืองบ่เมาผู้ใหญ่กลายเป็นทาสเขาผู้น้อยเราเป็นคนรับกรรม ไผ่ทำไผ่มันคนแกล้งไผ่ทำไผ่มันคนแกล้งถ้าตาทองแดงน้ำหอนทายุตายหมดบัวนะสูงไร โจรตุนแม่นแผ่นดินพวกผู้มินประชาธิปไตยพวกลงไหลความบ่ถึงต้นคิดดีคิดอ่อน มันตายซ้ำ โอ้ย จำได้สำบายดีบ่ ขอเสียงคนรักทักษิณหน่อย โอ้ยยังแน่นหนาอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ดีใจวันนี้ที่ได้มีโอกาสกลับมาบ้านเกิดจังหวัดอุดรธานีอีกครั้งหนึ่ง ที่พูดอย่างนี้เพราะจ่าประสิทธิ์มาใส่ชุดเสื้อแดงที่นี่แหละเป็นครั้งแรกนะนะ ทำให้มีคนรู้จักตำรวจเสื้อแดงไปทั้งประเทศและทั้งโลกเนาะ คิดถึงท่านทักษิณหรือเปล่า คิดถึงหรือเปล่า ถ้าคิดถึงส่งเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับเอ้าจะได้ไม่เสียเวลา ฟังเพลงต่อไปเนาะ อ้าว ชื่อเพลงว่า น้ำตาจ่าประสิทธิ์ครับ ยศแค่กาวาสนาบ่ได้ติดดาว เง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดขึ้นสนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย รักเสื้อแดงไม่เปลี่ยนแปลงร่วมสู้ด้วยกัน สู้ฝ่าฟันเพื่อประชาธิปไตย รวมเรียกร้องรวมปกป้องสิทธิคนไทย เผด็จการยิ่งใหญ่ไม่ยอมให้อายุติธรรม วันหนึ่งจ่าประสิทธิ์ต้องปวดกะโหลกถูกย้ายโลกคำสั่งฟังแล้วน่าขำขึ้นเวทีคนเสื้อแดงภาพพจน์ไม่งามคนไทยตาดำๆถูกเหยียบย่ำทำเฉยได้ไง ตำรวจไทยไม่รับใช้พวกเผด็จการ รักชาวบ้านปกป้องพี่น้องชาวไทย ยศแค่จ่าเพียงนี้ก็พึงพอใจ จะโดนย้ายไปไหนแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อแดง ไหนขอเสียงคนรักตำรวจหน่อย โอ้ยที่อุดรก็แดงกันทั้งจังหวัดแล้วเนาะ ไหนๆขอเสียงเมียตำรวจหน่อย โอ้ยทำไมเมียตำรวจกันทั้งสนามเลยเนี่ย ยศแค่จาวาสนาบ่ได้ติดดาว แง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดขึ้นสนิมบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย รักเสื้อแดงไม่เปลี่ยนแปลงร่วมสู้ด้วยกัน สู้ฝ่าฟันเพื่อประชาธิปไตยรวมเรียกร้องรวมปกป้องสิทธิคนไทย เผด็จการยิ่งใหญ่ไม่ยอมให้อายุติธรรม มาวันหนึ่งจ่าประสิทธิ์ต้องปวดกะโหลกถูกย้ายโลกคำสั่งฟังแล้วน่าขำขึ้นเวทีคนเสื้อแดงภาพพจน์ไม่งามคนไทยตาดำๆถูกเหยียบย่ำทำเฉยได้ไง ตำรวจไทยไม่รับใช้พวกเผด็จการ รักชาวบ้านปกป้องพี่น้องชาวไทย ยศแค่จ่าเพียงนี้ก็พึงพอใจ จะโดนย้ายไปไหนแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อแดงแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อแดงแต่หัวใจอยู่กับคนเสื้อ แดง จะโดนย้ายไปไหนแต่หัวใจก็ยังอยู่กับคนเสื้อแดงครับพี่น้องครับ แล้ววันที่ยี่สิบห้านี้เตรียมตัวแล้วหรือยัง ไปไม่ไป ไปไม่ไป มีรถไปแล้วหรือยัง มีแล้วบ่ โอ้ไปให้เยอะๆเด้อ เพราะคุณจตุพรบอกว่าอย่างน้อยที่สุดคูณด้วยสองได้ตีนสักล้านตีนก็ยังดีนะ นะครับ เตรียมไว้ให้กับไอ้พวกคิดไม่ดีก็ต่อประเทศชาติเนาะ บ้านนี้เมืองนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อคุณปฏิวัติใช่ไหมครับ ไม่รักประเทศชาติไม่รักประชาชนแล้วอย่าคิดทำลายประชาชนต่อไปนี้ มีคนเสื้อแดงแล้วคงยอมกันไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ก่อนไม่มีเสื้อแดงนึกว่าจะทำยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ เออถ้าคิดจะปฏิวัติก็ปฏิวัติมาเถอะ รออยู่ ตีนเป็นล้านๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ้าวอยากจะฟังเพลงต่อไปไหมครับ อ้าวลืมเมื่อกี้อ้าวมานี่ลุก ฝากด้วย คนนี้ร่วมต่อสู้กับพี่น้องคนเสื้อแดงทั่วประเทศนะครับเป็นขวัญใจคนอุดรธานี นะครับเพื่อนผมคนนี้ฝากด้วยอ้าวแนะนำนิดนึงฝากเนื้อฝากตัวแป๊บเดียว
ครับ ปรมินทร์พิมานเมกินเอาไปเป็นนายกอบจบ่ครับ อ่ายืนยันแล้วครับพี่ยืนยันแล้วครับ
เอาแค่นายกอบตบ่ อบจ นึกว่าจะเป็นนายกอบต แต่ลงนายกอบจจังหวัดอุดรธานีบ่ ตบมือเป็นกำลังใจให้ปรมินทร์พิมานเมฆิน บุตรชายของพันตำรวจโท สุรทินโอ้ยลืมไป หัวหน้าผมเองนั่นแหละ นี่พอจ่าประสิทธิ์ได้เป็นสสก็ลืมผู้บังคับบัญชาซะแล้ว นะครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้นี่เห็นเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่เมื่อกี้นี่ ไหนมาดิ โอ้ย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น เดี๋ยวจ่าสั่งผู้บังคับบัญชา มีอะไรจะพูดกับพี่น้องประชาชนเล็กน้อยไหมครับ
ก็ ถามจ่าประสิทธิ์ดูสิว่าได้เป็นสสเพราะใคร นานใช่ไหม รับมาซะดีๆ
เพราะท่านนี่แหละ เพราะท่านนี่แหละท่านบอกว่าคนที่จะเป็นสสต้องมีบุคลิกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้และก็อย่างนี้ นี่ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ
ครับผมบอกจ่าประสิทธิ์ผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบเวลาไหว้ชาวบ้านแล้วก็โค้งหัวลงอย่างนี้แล้วผมชอบว่าน้องต้องได้เป็นสสแน่นอนไม่ได้ไหว้แบบนี้ ไหว้แบบนี้ มึงไหว้แล้วมึงจะเอาไงใช่ไหมแมนบอมันต้องไหว้แบบนี้แบบนี้แมนบอเออนี่ผมบอกวิธีไหว้ตั้งแต่มาพบผมน้องเอาเลยแล้วผมก็บอกวิธีว่า น้องครับ น้องต้องแสดงตัวตนออกมาเวลามันจะตายเดี๋ยวมันก็ตายเองนั่นแหละแม่บอก <laughs> อ่าวันนั้นพี่บอกให้ไปลุยใช่ไหมวันที่อภิสิทธิ์ไปอุบลไปบุรีรัมย์น้องเป็นคนที่ว่าโทรมาขอกำลังตองน้องน้องปิดล้อมใช่ไหมลุยเลยแล้ววันนั้นเขาก็แสดงตัวตนเขาออกมาว่าเป็นนักสู้จริงๆแล้วไม่ตายตอนนี้ได้เป็นสสแล้วครับ โอเค
ขอบคุณพี่ครับ และอีกคนหนึ่งเป็นน้องสาวของผมนะครับ เป็นลูกสสท่านสมคิดนะครับชื่อน้องสาวมันธนา นะครับ บานไทยสงฆ์ ฝากด้วยสาวสวยคนเก่งคนนี้นะครับอ้าวแนะนำตัวกับพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งครับ
กับสวัสดีค่ะคนแสดงอาจารย์อ้อมมันธนาบานในสงฆ์นะคะประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีผู้หญิงแล้วอาจารย์อ้อมคนนี้ขอเป็นนายกอบจหญิงคนแรกของเมืองหนองคายนะคะ สิได้เป็นปะคะ ให้เป็นปะพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยทั้งสวยทั้งงามขนาดนี้เนาะ บ่เลือกบ่ได้บ่ แต่น่าอิจฉาจังเลย ผมมีพวกแล้วแหละ <laughs> พระจันทร์หลายดวงบนเวทีวันนี้ <laughs> น่ารักมากนะครับเป็นสสที่ขยัน ไม่ว่าจะนอกสภาในสภานะครับอ้าวขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณท่านครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ อ้าวฟังเพลงสุดท้ายครับ ชื่อเพลงว่า ตายโหงตายหากันให้หมด ด่ารัฐบาลเผด็จการงวดที่แล้ว เอ้า รู้ไหมคนเกลียดเผด็จการเขาเกลียดรัฐบาลลูกสมุน พวกอามาตย์ปล้นชาติจนวายวุ่น ชักใจหนุ่มปฏิวัติประเทศไทย เพียงอิจฉานายกชื่อทักษิณ ปล้นแผ่นดินปล้นประชาธิปไตยให้บิ๊กบังรับจ้างปล้นคนไทย พวกจังไรขอแช่งให้วอดวาย ตายโหงตายหากันให้หมด ตายโหงตายหากันให้หมด นายกหน้าหล่อบริหารเผด็จการใส่พานให้เบ็ดเสร็จคอร์รัปชันโกงกินกันเสด็จ ส่งสำเร็จผลงานไม่เข้าตา งูเห่าป่าไฟผสมพันธุ์ เกิดเป็นรัฐบาลสร้างปัญหา เสียศักดิ์ศรีผู้นำไร้น้ำยา ตายไปเสียไอหารัฐบาล ตายโหงตายหากันให้หมด ตายโหงตายหากันให้หมด สังคมเริ่มรู้ตาแจ้ง ใส่เสื้อแดงต่อต้านทุกแห่งหนอำมาตย์เท่าวิปริตเกินคน นึกว่าตนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังสั่งบงการเป็นรัฐบาลชาติชั่วสร้างปัญหา เอาบ้านเมืองเป็นประกันพวกไอ้บ้า ตายไปเสียดีกว่าพวกจังไร ตายโหงตายหากันให้หมด ตายโหงตายหากันให้หมด สังคมเริ่มรู้หูตาแจ้ง ใส่เสื้อแดงต่อต้านทุกแห่งหนอำมาตย์เท่าวิปริตเกินคน นึกว่าตนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังสั่งบงการเป็นรัฐบาลชาติชั่วสร้างปัญหา เอาบ้านเมืองเป็นประกันพวกไอ้บ้า ตายไปเสียดีกว่าพวกจังไร ตายโหงตายหากันให้หมด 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 โอ้ย
พี่น้องครับ ปรบมือให้กำลังใจกับจ่าประสิทธิ์ด้วยครับ
มันแพ้การเลือกตั้งมันก็จะตายโหงตายหากันหมดแล้วพี่น้องครับ อ้าว ขอบคุณพี่น้องนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวท่านจะได้พบกับท่านจตุพรพรหมพันธ์นะครับอ้าวขอบคุณครับ